รถที่เป็นตอนเดียวนะสี่คูณสี่ค่ะ ต้องบอกว่ารุ่นนี้นะคะ เป็นรุ่นที่ไม่ได้เกาะกระแสนะ แต่ก็ไม่เคยหายไปไหนของ Ford กันนั่นเองค่ะ เพราะว่าลูกค้านะคะที่ใช้งานค่ะเน้นในเรื่องของตัวช่วงล่างนะคะ แล้วก็ความสมบุกสมบันค่ะ รุ่นนี้ยังเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่ดีค่ะ ราคาจัดจำหน่ายของพี่เขาค่ะจะอยู่ที่ เจ็ดแสนสองหมื่นกับเจ็ดพัน บาทค่ะ ก็เครื่องยนต์ค่ะจะอยู่ที่ สองจุดศูนย์ ลิตรเทอร์โบค่ะ มาที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าและ สี่ร้อยห้า นิวตันเมตรนั่นเองค่ะเดี๋ยวนุกพามาดูนะคะว่าคันนี้เขาตกแต่งอะไรกันบ้างค่ะ แต่ราคาที่แจ้งเนี่ยยังไม่รวมเรื่องของการตกแต่งนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าค่ะว่าเขามีอะไรกันบ้างค่ะสำหรับด้านหน้าก่อนเลยค่ะ เรามีการเปลี่ยนค่ะเรื่องของตัวกระจังหน้ากันนั่นเองค่ะ กระจังหน้าที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นฟอนต์ฟอร์ดสีดำแบบนี้กันเลยค่ะ ด้านหลังคงความเป็นตะแกรงรังผึ้งค่ะ แล้วก็จะมีติดค่ะในเรื่องของตัวไฟจิ๋วสามจุดด้านบนเข้ามาให้ด้วยนะคะ ซึ่งตัวไฟด้านนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ ว่าต้องการสีขาวหรือสีเหลืองค่ะ แต่บางท่านเนี่ยถามว่าแบบโล่งๆไม่มีไฟเลยมีไหมมีเหมือนกันค่ะ สามารถแจ้งนุกได้นะ ทางด้านข้างค่ะ ก็มีการติดครอบค่ะ ตัวไฟหน้านะคะ ใช้เป็นสีดำด้านเช่นเดียวกันค่ะ เป็นงานสีเดียวกันกับตัวชุดกระจังด้านหน้าค่ะ เพราะฉะนั้นก็จะสอดรับกันพอดีค่ะ แล้วก็ไฟที่ใช้ค่ะ ก็จะใช้เป็นไฟ multi reflector ค่ะ อันนี้ค่ะต้องบอกว่าตัวโคมไฟค่อนข้างใหญ่นะคะ ความสว่างทำได้ดีค่ะ แล้วก็ตัวนี้ด้านนี้ที่เราเห็นเป็นไฟแยกออกมา อันนี้คือจะเป็นตัวไฟหรี่ด้านหน้ากันนั่นเองค่ะ ส่วนตัวชุดกันชนหน้าและชายกันชนเป็นงานเดิมจากของโรงงานไม่ได้เปลี่ยนเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะคะ แต่ว่ารุ่นนี้ที่เรามีการติดเพิ่มเติมก็คือเรื่องของตัวไฟตัดหมอกนั่นเองค่ะ เพราะว่ารถเนี่ยจะยังไม่มีไฟตัดหมอกจากโรงงาน แต่คันนี้ค่ะเราติดไฟตัดหมอกให้ค่ะ สามารถเลือกได้ว่าต้องการเป็น แอล อี ดี หรือว่าเป็นไฟหลอดสีเหลืองก็สามารถทำได้ค่ะ มีห่วงลากจูงด้านล่างมาให้หนึ่งตำแหน่งทางฝั่งด้านซ้ายหรือฝั่งคนนั่งนะคะ แล้วก็คิ้วล้อค่ะของคันนี้ค่ะ มีการติดไซส์เข้ามานะอยู่ที่ประมาณ สี่ นิ้วค่ะ ไซส์จะไม่ใหญ่ค่ะ ค่อนข้างเล็กนะคะ อันนี้ก็คือลูกค้าไม่เน้นในเรื่องของตัวล้อมาค่ะ แต่ว่าคิ้วประมาณนี้ค่ะ ก็จะคุมยางพอดีค่ะ ยางไม่ล้นออกมานะคะ การติดตั้งค่ะจะใช้เป็นงาน สาม เอ็ม ในการยึดค่ะ แล้วก็จะเก็บงานกันน้ำเข้าเนี่ยเราใช้เป็นตัวซิลิโคนกันนั่นเองค่ะในการยิงนะคะแม็กและยางของโรงงานค่ะเดิมๆเนี่ยของเราจะเป็นล้อกระทะเข้ามาให้ค่ะคันนี้มีการเปลี่ยนค่ะ เราใช้เป็นแม็กขอบ สิบแปด เข้ามาให้ค่ะ ตัวลายเนี่ยจะเป็นก้านสีดำแบบนี้เลยค่ะ เป็นรูปตัว วายนะคะ แล้วก็ยางค่ะจะใช้เป็นยางซูแม็ก เอ ที นะคะ ฉะนั้นค่ะตัวชุดยางที่เป็น all terrain เนี่ยต้องบอกว่าวิ่งได้ดีค่ะ ทั้งทางขรุขระแล้วก็ทางเรียบกันนะคะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างเดิมไม่ได้ยกเพิ่มแต่อย่างใดค่ะ เพราะเนื่องจากรุ่นนี้เป็น สี่คูณสี่ อยู่แล้ว ความสูงของตัวรถจะมีมาให้โดยมาตรฐานเลยค่ะ มีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างเข้ามานะคะ กระจกค่ะจะเป็นปรับไฟฟ้าแต่ว่าพับเก็บมือค่ะสำหรับรุ่นนี้นะกันสาดค่ะก็จะติดตั้งให้เรียบร้อยค่ะ แล้วก็ฟิล์มค่ะที่เราใช้ให้ลูกค้าเนี่ยเราจะใช้เป็นฟิล์มเซรามิกอย่างดีให้เลือกเปอร์เซ็นต์ความหนาเข้มของตัวฟิล์มได้นะคะ สี่สิบ หกสิบ แปดสิบ อันนี้ได้ทั้งหมดเลยค่ะ ตัวมือจับเป็นสีดำด้านค่ะ เราเราติดเสริมเบ้ากันรอยมือจับเข้ามาด้วยค่ะ เพื่อกันเล็บขูดขีดหรือว่ากันรอยแหวนนั่นเองค่ะ และอย่างนะทำให้รถค่ะดูมีมิติและความสวยงามที่มากขึ้นค่ะ รถรุ่นนี้ค่ะเป็นยกสูงเพียงรุ่นเดียวของ Ford นะคะ ที่ไม่มีบันไดข้างค่ะ แต่ว่าเรามีการตกแต่งบันไดข้างเข้ามาให้ค่ะ ลูกค้าเลือกออกแบบงานค่ะ เป็นงานของ Hamer ค่ะ เป็นบันไดเหล็กแบบนี้เลยนั่นเองค่ะ เห็นไหมคะ ก็จะมีในเรื่องของตัวตะแกรงค่ะ ให้เศษหินเศษดินร่วงค่ะ ด้านนี้ก็จะเป็นตัวเหล็ก เวลาเหยียบขึ้นลงเนี่ยต้องบอกว่าถนัดเท้าจริงๆค่ะ เพราะว่าไซส์ของเขาพอดีนะคะ ไม่ใหญ่และไม่เล็กจนเกินไปค่ะ การยึดงานค่ะ ก็จะยึดจากโครงค่ะ ของตัวบันไดเนี่ยที่เรามีอยู่แล้วค่ะ อันนี้ก็คือจะติดแบบนี้เลย ถ้าใครชอบงานแบบนี้บอกได้นะคะ แต่ว่ารูปแบบของตัวงานค่ะ ต้องบอกว่ามีหลายแบบให้เลือกกันนั่นเองค่ะ งานเหล็กจะไม่ได้มีแค่ตัวบันไดข้างนะคะ เรายังมีในเรื่องของตัวที่เป็นคอกด้านหลังด้วยค่ะ อันนี้คือถ้าเน้นบรรทุกต้องบอกเหมาะมากๆค่ะ เพราะว่าตัวงานคอกเนี่ยเราใช้เป็นงานของ Outlander ค่ะ เป็นเหล็กหนาๆนะคะ อย่างดีเข้ามาค่ะ ส่วนการติดหรือว่ายึดติดตั้งงานเนี่ยเราจะวางบนบาร์เสริมขอบกระบะที่ฟอร์ดมีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นค่ะเราไม่ได้เจาะตัวของกระบะท้ายเพิ่มสนิมไม่เกิดแน่นอนอันนี้ไม่ต้องกังวลนะคะ ส่วนถ้าถามว่าของที่เป็นตอนเดียวเนี่ยส่วนที่เราไว้ใช้สำหรับการรัดของหรือว่ายึดงานต่างๆ เรามีตัวไหนบ้าง เราจะมีตัวนี้ค่ะ ถ้าเราไม่ติดคอก เราจะมีชิ้นนี้ที่เป็นชิ้นเหล็กที่มาจากโรงงานค่ะ จะยื่นออกมาแบบนี้นั่นเองค่ะ อันนี้คือมัดในเรื่องของเชือกค่ะ การสัมภาระร่วงหรือว่าหล่นได้เลยทำได้ดีทีเดียวค่ะ แล้วก็ไฟท้ายค่ะ มีการเปลี่ยนกันเข้ามานั่นเองค่ะ เดิมๆไฟท้ายเนี่ยของตอนเดียวจะใช้เป็นไฟท้ายหลอดนะคะ เข้ามาค่ะ แต่ว่าคันนี้ค่ะ เราเปลี่ยนเป็น แอล อี ดี แบบ full นั่นเองค่ะ ก็คือจะมาเต็มระบบนะคะ พวกนี้จะเป็นคือไฟ แอล อี ดี ทั้งหมดมาให้ค่ะ แล้วก็เวลาติดเนี่ย เวลาไฟถอยเนี่ยจะใช้เป็นแสงสีขาวเข้ามาค่ะ สี่คูณสี่มีบอกเรียบร้อยนะ คือตัวของรุ่นเขาค่ะ แล้วก็ติดอะคริลิกคำว่า Ranger เข้ามาให้ค่ะ เป็นสีดำด้านกันนั่นเองค่ะ รถรุ่นนี้ยังไม่มีกล้องมองหลังนะคะ แต่ถ้าลูกค้าต้องการสามารถติดเสริมเพิ่มเติมได้ค่ะ ส่วนกันชนท้ายจากโรงงานก็ไม่มีมาเช่นกันค่ะ เราติดกันชนท้ายค่ะ เป็นของ Hamer ซึ่งอันนี้ลูกค้าออกแบบเองทั้งหมดเลยลากจูงเนี่ยจะเพิ่มเติมค่ะ เป็นหัวบอลแบบนี้ก็ได้นะคะ อันนี้ก็ช่วยได้เยอะค่ะในเรื่องของการลากกันนั่นเองค่ะ แต่ว่าตัวหัวบอลเนี่ยไม่หมดเท่านี้นะ เรายังมีห่วงแดงค่ะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเข้ามาด้วยค่ะ ใช้สำหรับการลากได้ดีทีเดียวค่ะ เป็นไงคะ ด้านท้ายค่อนข้างหล่อทีเดียวนะ แล้วก็พื้นกระบะค่ะ ต้องบอกว่ามีความกว้างมากๆค่ะ เพราะว่าเนื่องจากตัวรถค่ะที่เราใช้เนี่ยเป็นตอนเดียว ฉะนั้นพื้นก็จะกว้างแบบนี้เลยค่ะ สามารถวางพาเลทได้นะคะ ทั้งแผ่นโดยที่ไม่ต้องตะแคงเลยค่ะ ส่วนงานที่อยู่ในนี้ที่เห็นอันนี้ก็คือจะเป็นกระจังหน้าเดิมจากของโรงงานนั่นเองค่ะ เราก็จะส่งคืนให้ลูกค้านะคะ ส่วนถ้าถามว่าเราบรรทุกหนักเนี่ยต้องการเสริมแหนบเพิ่มเติมได้ไหมสามารถทำเพิ่มได้นะคะ เพราะเนื่องจากตัวแหนบของเราเนี่ยจะอยู่เหนือเพลากันนั่นเองค่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านในกันดีกว่าว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงค่ะสำหรับด้านในค่ะ การตกแต่งเนี่ยจะใช้เป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ แต่ว่าโซนของหลังคาเนี่ยจะเป็นสีครีมก็คือให้รถเนี่ยดูมีความเบาด้วยในส่วนหนึ่งแล้วก็คือไม่ดูอึดอัดจนเกินไปค่ะ แต่ว่ายังได้ความหล่อที่เป็นสีดำนะคะ เบาะเดิมจากโรงงานใช้เป็นเบาะผ้ามาทั้งหมดคันนี้เราเปลี่ยนเป็นเบาะหนังค่ะ เป็นหนังสีดำแล้วก็ตัดด้วยตะเข็บด้ายสีแดงนั่นเองค่ะ เบรกมือยังใช้เป็นเบรกมือดึงแบบนี้นะคะ แต่ว่าต้องบอกว่าอันนี้คือทำได้ดีค่ะ เวลาที่เราบรรทุกหนักเนี่ยเบรกมือตัวนี้ช่วยเราได้เยอะค่ะ รวมถึงจะมีที่เสียบชาร์จแบตที่เป็น สิบสอง โวลต์นะคะ ที่ตัวกล่องคอนโซลกลางด้านนี้ก็จะมีเข้ามาให้ค่ะ อันนี้คือเดิมๆยังไม่ได้แต่งอะไรเลยนะ มีแค่เบาะที่เราแต่งนะคะ ส่วนเกียร์ที่ใช้ค่ะ ใช้เป็นเกียร์ manual มา หก speed ค่ะ แล้วก็ตัวที่เป็นปุ่มบิดปรับเห็นไหมคะ ที่จะมีขับสองขับสี่พวกนี้ค่ะ อันนี้เราใช้เป็นปุ่มบิดปรับไฟฟ้านั่นเองค่ะ ใช้งานง่ายสะดวกสบายทีเดียวค่ะ แล้วก็ตัวการชาร์จแบตค่ะของรุ่นนี้นะคะ เราก็จะมีที่เสียบค่ะที่เป็น ยู เอส บี และ Type C เข้ามาให้กันนั่นเองค่ะ รถ สี่คูณสี่ จะมี diff lock ไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยจากโรงงานนะคะ ส่วนจอตรงกลางค่ะ จะใช้เป็นหน้าจอสัมผัสขนาด สิบจุดหนึ่ง นิ้วกันนั่นเองค่ะ เชื่อมต่อบลูทูธ ยู เอส บี ใช้ Apple CarPlay Android Auto อันนี้คือได้หมดเลย ดูแผนที่ก็ยังได้ ส่วนในเรื่องของการคุยโทรศัพท์ค่ะ เราสามารถเชื่อมต่อระหว่างโทรศัพท์กับตัวรถได้นั่นเองค่ะ เวลาที่มีคนโทรเข้ามานะคะ การรับสายค่ะ คือจะรับที่หน้าจอก็ได้ หรือว่าจะกดรับที่ตัวพวงมาลัยก็ได้ เพราะว่าพวงมาลัยค่ะ เราก็จะมี multifunction ให้เล่นเหมือนกันนะคะ ทั้งสองฝั่งซ้ายขวาค่ะ ด้านนี้ก็ใช้สำหรับการรับสายค่ะ แล้วก็เปลี่ยนเพลงอะไรต่างๆนะคะ แล้วก็ดูในเรื่องของตัวข้อมูลค่ะ ที่หลังพวงมาลัยนั่นเองค่ะ ซึ่งเป็นจอขนาด แปด นิ้วนะคะ อันนี้แจ้งหมดเลยค่ะว่าเราวิ่งกี่กิโลแล้วเหลือน้ำมันในถังเท่าไหร่ อันนี้ก็จะมีการแจ้งไว้นั่นเองค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงเล่นด้านนี้นะ พวงมาลัยมาเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าเข้ามาให้ค่ะ แล้วก็สามารถปรับระดับพวงมาลัยได้ก็คือดึงเข้าหาตัวดันกลับสูงต่ำทั้งหมดทำได้หมดเลยค่ะ นอกจากนั้นค่ะในเรื่องของระบบความปลอดภัยค่ะ เราก็ยังมีถุงลมนิรภัยค่ะ ให้ถึง สอง ใบคู่หน้านะคะ พร้อมระบบเบรก เอ บี เอส ค่ะ ยังมีระบบเสริมแรงเบรกกระจายแรงเบรกที่มีมาให้แล้วเรียบร้อยจากโรงงานค่ะ แล้วก็ในการใช้งานค่ะเหมือนที่นุ๊กบอกนะคะ ว่าสามารถเชื่อมต่อโทรศัพท์คุยได้ใช่ไหมคะ แต่เราไม่ได้ทำได้แค่นั้นนะคะ เพราะรุ่นนี้ค่ะ เรายังมีในเรื่องของระบบช่วยโทรฉุกเฉินเข้ามาให้เวลาที่เชื่อมต่อกับโทรศัพท์ด้วยนั่นเองค่ะ เป็นไงคะ ต่อให้จะเป็นรถนะคะ ที่เป็นตัวเริ่มต้นสำหรับตอนเดียวนะ แต่ระบบความปลอดภัยค่ะ หรือเทคโนโลยีเนี่ยมาไม่น้อยเลยทีเดียวค่ะ ถ้าสนใจรถกลุ่มนี้ไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามนุกได้ค่ะที่เบอร์ ศูนย์ หก สาม หก ห้า สาม หนึ่ง หก สี่ หรือติดต่อ ไอ ดี ไลน์ก็ได้ เดี๋ยวนุกขึ้นเบอร์กับ ไอ ดี ไลน์ไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าอยู่จังหวัดไหนนะคะ นุกมีบริการจัดไฟแนนซ์รวมถึงส่งรถให้ถึงบ้านค่ะ ที่สำคัญการจองออนไลน์กับนุกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเงินจองเงินดาวน์โอนเข้าบัญชีบริษัทนั่นเองค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะกับพี่คันนี้ค่ะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ